สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องชัยวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีใส่ร่ม แล้วก็อัปเดตอีกบางส่วนเป็นเรื่องของจูนรถนะครับ จี ที สองพันสิบห้า จากการอัปเดตใหม่มานี้รถลงทะเลไปเลยครับ ร่มมันจะอยู่แถวตัวโครงสร้างเหล็กนี่นะครับ ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะ ตัวที่อยู่กับเอ่อกันยกด้านหลัง อันนี้ผมอัปเดตไว้แล้วนะ มันไม่ได้ฟรีนะ ประมาณ สองพัน บาทนะครับ มันจะมีสองสเต็ป แต่ถ้าใส่ร่มไปข้างหลังนี่ก็คือต้องจูนรถใหม่ด้วยนะครับ เพราะรถมันจะหนักด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบมาใหม่นะครับ ไม่มีผลอะไรกับรถสวยดีนะครับ แต่ใส่ไว้ก็ไม่มีใครเห็นด้วยหรอก ฝนตกนะครับ ตอนนี้อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเล็กน้อย รถผมก็จะจูนประมาณนี้นะครับยางหลังใส่เป็นขนาด สิบหก นะครับ อัพเต็มหมดเลย ยางหน้าใส่ขอบ สิบแปด ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับ จี ที สองพันสิบห้า เดี๋ยวผมไปลองรถให้ดูครับผมคือตอนวิ่งเสร็จนะครับ ร่มมันจะกางออกเอง เราไม่ต้องไปกดกางร่มมีเพื่อนๆหลายคนถามว่ากดกางร่มตรงไหนนะครับ ตอนนี้รถผมวิ่งสูงสุดน่าจะได้ประมาณ ห้าจุดแปด นะครับ แปดต้นๆ ดับเกียร์ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ อ่า ร่มมันจะกางออกเองเมื่อกี้มันจะออกตัวไม่ดีนะครับ อ่า ได้ ห้าจุดแปดแปดสาม อันนี้เป็นเกียร์นะครับ คือเกียร์ตัวนี้ก็เป็นปรับใหม่มาอีก ส่วนนี้เป็นโช้ค คือตอนนี้รถยังจูนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยังจูนไม่เสร็จ แต่คร่าวๆน่าจะได้เท่านี้นะครับ ครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ